Of Dom and Davion. I'm so deeply sorry. I hope one day you can see I would never let this happen or do it on purpose. I wish I could remember what happened. I'm just so sorry. I'm heartbroken.
วัยรุ่นชาวโอไฮโอรายนี้ได้รับสมญานามว่านรกติดล้อ ซึ่งเธอถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาจงใจชนรถของเธอที่ความเร็ว หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเข้าไปในอาคารฆ่าแฟนของเธอและเพื่อนของเขา เธอถูกตัดสินได้รับโทษจำคุก สิบห้า ปีเมื่อวันจันทร์ Mackenzie Shirilla วัย สิบเก้า ปี ถูกตัดสินในข้อหาฆาตกรรมแฟนหนุ่มของเธอ Dominic Russo วัย ยี่สิบ ปี และ Davion Flanagan วัย สิบเก้า ปี และใบขับขี่ของเธอถูกระงับตลอดชีวิต ชิเรล่าถูกตัดสินลงโทษเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการพิจารณาคดีในบัลลังก์ สิบสอง กระทง รวมถึงการฆาตกรรมสำหรับอุบัติเหตุดังกล่าว ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ชิเรล่าซึ่งในขณะนั้นอายุ สิบเจ็ด ปี ขับรถโดยไม่มีการเบรกเข้าไปในมุมอาคารอิฐแห่งหนึ่ง ในย่านชายเมืองคลีฟแลนด์ของสตรองวิลล์ ผู้โดยสารรุสโซและฟรานาแคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้พิพากษาคำร้องทั่วไปของคุยาโฮกะคันทรี แนนซี่ มาร์กาเร็ต รุสโซ กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าเธอต้องดิ้นรนว่าจะให้ชิเรล่าได้รับโทษต่อเนื่องหรือว่าพร้อมกัน ฉันเข้าใจว่าความเจ็บปวดในห้องนี้ต้องการให้ฉันกำหนดโทษที่รุนแรงที่สุด แต่ฉันไม่เชื่อว่านั่นจะเป็นประโยคที่เหมาะสมเพราะฉันเชื่อว่าแมคเคนซี่จะไม่ออกมาในอีก สิบห้า ปี เธอกล่าว ชิเรล่าซึ่งไม่ได้เป็นพยานได้พูดต่อหน้าศาลก่อนที่จะอ่านคำพิพากษาครอบครัวของโดมินิกและดาเวียน ฉันเสียใจอย่างสุดซึ้ง ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะเห็นว่าฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นหรือทำมันโดยตั้งใจ ฉันหวังว่าฉันจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เธอพูดพร้อมกับร้องไห้ เราทุกคนเป็นเพื่อนกัน และก็ดอมก็เป็นคู่แท้ของฉัน เธอกล่าว ฉันหวังว่าฉันจะสามารถขจัดความเจ็บปวดทั้งหมดของคุณออกไปได้ แล้วครอบครัวของฉัน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความรักทั้งหมดที่พวกคุณมอบให้ จะรักพวกคุณทุกคนมากแมคเคนซี่จะต้องเข้าคุกเพราะคุณทำสิ่งนี้ ขอบคุณที่คุณยังมีชีวิตอยู่และมีอนาคต ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คริสติน รุสโซ แม่ของโดมินิกกล่าว ดอมและดาเวียนถูกปล้นอนาคต ความหวังและความฝันของพวกเขา แมคเคนซี่ไม่แสดงความเมตตาต่อโดมินิก เมตตาต่อดาเวียน ในเวลานี้มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถเมตตาจิตวิญญาณของเธอได้ เธอกล่าวเสริม แม่ของดาเวียน ฟรานาแกนกล่าวว่า การตายของเขาสร้างความเสียหายกับครอบครัวเป็นอย่างมากดาวิน ฟราแกนน้องสาวของเขากล่าวว่า ฉันรู้สึกติดขัด ฉันรู้สึกเหมือนไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ฉันสูญเสีย ฉันอยากให้คุณพูดให้ประโยคยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กับแมคเคนซี่ ฉันรู้จักเธอมาประมาณ สาม ปีแล้ว และเธอก็มักจะหาทางออกง่ายๆอยู่เสมอ ก่อนการพิพากษาโจทก์ได้นำเสนอวิดีโอ TikTok ที่แสดงให้เห็นว่าชิริล่าอยู่ในคอนเสิร์ตและเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนหลังจากเกิดอุบัติเหตุแม่ของจิริล่าบอกกับผู้พิพากษาว่าลูกสาวของเธอถูกขังอยู่ในห้องของเธอและร้องไห้อยู่ข้างๆแท่นบูชาที่เธอสร้างให้กับโดมินิก รุสโซเป็นเวลาหลายเดือน ฉันขอผ่อนผันเพราะนี่เป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้าที่เธอจำไม่ได้ ดาเวียนเขาเป็นเพื่อนใหม่ของเธอ นาตาเลียชิเลล่ากล่าว ผู้พิพากษาตัดเธอออกและพูดว่า หมายความว่ายังไงชีวิตของเขาไร้ค่าอย่างนั้นหรือ แฟรงค์ รุสโซพ่อของโดมินิก รุสโซบอกกับ เอ็น บี ซี News เมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วว่า เขาไม่ต้องการให้ชิเลล่าใช้ชีวิตของเธอในคุกแม้ว่าเธอจะกระทำความผิดก็ตาม
มันน่ากลัวสำหรับทุกคนใช่ ผมสูญเสียลูกชายไป มันทำให้ครอบครัวของเราลำบากขึ้น แต่ผมก็ไม่อยากให้ชีวิตที่เหลือของเธอพังทลายเช่นกัน มันคงจะไม่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นอีกต่อไป
เขากล่าว ผู้พิพากษาแสดงความเห็นที่ประณามการกระทำของชิเลล่าโดยกล่าวว่า เธอมีภารกิจและเธอก็ปฏิบัติภารกิจนั้นอย่างแม่นยำภารกิจคือความตาย ผู้พิพากษากล่าวในคำตัดสินของเธอว่าชิเลล่านั้นนับเป็นนรกติดล้ออย่างแท้จริง โดยกล่าวว่าเธอตั้งใจขับรถในชั่วโมงที่มีผู้พบเห็นไม่มากนักบนเส้นทางที่เธอไม่ได้ใช้เป็นประจำ แต่เธอนั้นเคยไปเมื่อหลายวันก่อน อัยการโต้แย้งในการพิจารณาคดีว่าชิเลล่ากลายเป็นคนปั่นป่วนและข่มขู่แฟนของเธอ และเธอล้มเหลวที่จะยุติความสัมพันธ์ของพวกเขาสองสัปดาห์ก่อนเกิดอุบัติเหตุเธอถูกกล่าวหาว่าเธอขู่ว่าจะชนรถของเธอขณะขับรถร่วมกับรุสโซเพราะเธอไม่พอใจกับความขัดแย้งที่พวกเขามีรุสโซโทรหาแม่ของเขาและขอให้มีคนมารับและเพื่อนคนหนึ่งก็มารับเขาไปในการคุยโทรศัพท์กับรุสโซเพื่อนที่ถูกกล่าวหาบอกว่าได้ยินชิเรล่าพูดว่าฉันจะชนรถคันนี้ตอนนี้เลยอัยการระบุในเอกสารของศาล ในเดือนที่เกิดอุบัติเหตุชิเรล่าถูกกล่าวหาว่ามีการข่มขู่หลายครั้งต่อรุสโซวิดีโอที่กู้คืนได้จากโทรศัพท์ของเขาเผยให้เห็นการทะเลาะวิวาทที่เธอได้ยินว่าทำให้โดมินิกเสื่อมเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอข่มขู่เขาและทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายด้วย อัยการระบุในเอกสารของเธอเธอถูกกล่าวหาว่าเธอขู่ว่าจะยึดกุญแจรถของเขาและหักมือจับประตูรถหลังจากที่เขาปฏิเสธที่ให้เธอเข้าไปในบ้านเอกสารระบุ ผู้พิพากษาตั้งข้อสังเกตในคำพิพากษาของเธอว่าแม้หลังจากเกิดอุบัติเหตุชิเรล่าดูเหมือนจะกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียใบอนุญาตของเธอมากกว่า ในระหว่างการสอบสวนเธอถามว่าพวกเขาจะสามารถระงับใบอนุญาตของเธอเป็นเวลาสิบปีได้หรือไม่เธอกล่าวเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจว่าคนคนหนึ่งจะกังวลกับสิทธิพิเศษในการขับขี่ของตนได้อย่างไรหลังจากที่ต้องรับผิดชอบกับการเสียชีวิตของคนถึงสองคน